บางคนดูแบบดูแบบตามไปเรื่อยๆดูแบบเบอร์เบอร์อย่างนั้นไม่ได้นะครับเราต้องมาลองใส่สูตรเราเองอะไรเงี้ยตรวจสอบตามสูตรเขา อันนี้จะตรวจสอบได้ พอหลังจากนั้นเขาก็ทำกำแพงคสล กำแพงคสลเนี่ยบางที่นะครับ เอ่อดีไซเนอร์เนี่ยเขาเวลาส่วนใหญ่ออกแบบเนี่ยเขาจะออกแบบตอนมันเสร็จแล้วว่ามันรับโมเมนต์เท่านี้รับแรงกดเท่านี้ผนังคสลเนี่ยแต่ขณะก่อสร้างอ่ะมันอาจจะบิ้วแรงมากกว่า ตอนที่ตึกมันเสร็จแล้วก็ได้อย่างเช่นตอนนี้ ถ้าเกิดมันเขาสร้างผนังตัวนี้นะครับสูงขึ้นมา แล้วเขาถมทรายเข้ามาเต็มสมมตินะถมทรายมาเต็มอย่างเงี้ย ไอ้ผนังนี้มันจะเป็น cantilever beam แต่ว่าตอนที่เขาออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ผนังตัวเนี้ย มันรับจากชั้นนี้ถึงชั้นชั้นข้างบนมันเป็น simple beam แต่ว่าตอนขณะก่อสร้างถ้าถมทรายไปมาเต็มตรงนี้ปุ๊บมันกลายเป็น cantilever beam พฤติกรรมโมเมนต์ต่างกัน เราต้องตรวจสอบว่าเหล็กมันพอหรือเปล่า เพราะว่าคนออกแบบเนี่ยเขาออกแบบตอนมันเป็น simple beam มันไม่ได้เป็น cantilever beam แต่ตอนก่อสร้างหน้างานเนี่ยมันไม่สอดคล้องคราวนี้เราเป็น consult เราต้องรู้แล้วเอ๊ะ concept criteria มันน่าจะเปลี่ยนตรวจสอบแล้วพอไหมให้ให้ผู้รับเหมาเนี่ยเขาเป็นไงคำนวณตรวจสอบมาให้ แล้วเราก็ตรวจสอบเขาอีกทีหนึ่งอย่างนี้ แต่ในรูปนี้เขาก็มีค้ำยันต่างหากนะครับแต่ว่ามีกำแพงนี้มาได้นะเราสร้างขึ้นมาแล้วก็ทำ basement มานี่เป็นเสาต่อ นะครับเสานี้ก็คือไม่ไม่ชนกับไอ้ king post กำแพงนี่มาก็เป็น cantilever นะครับแล้วก็ทำ basement นะจากสูงขึ้นมาก็เป็น basement แล้วก็ไอ้ข้างนอกนี่ก็เท lean คอนกรีตค้ำไว้ นะก็มี basement มีอะไรต่อแล้วก็สร้างขึ้นมาต่อทำกำแพงค้ำยันไว้นะครับ ทำต่อนะก็จะรื้อถอนไปเรื่อยๆนะครับรื้อถอน เพราะฉะนั้นช่วงที่ว่า ไอ้ตรงนี้ยังไม่ได้ค้ำยันหรืออะไรได้เนี่ยบางทีจะ span จากนี่ถึงนี่ไอ้ตัวค้ำยันตรงนี้เอาออกไปละระยะ L ของ sheet pile เนี่ยก็จะเปลี่ยนไป เราก็ไปไล่ step ดูเอานะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยจนถึงชั้นบนสุดขึ้นมานะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงพอหมดตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยที่เหลือเป็นไงครับ เจ็ดวันชั้นเจ็ดวันชั้นตึ๊บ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 ขึ้นไปเลยแต่ไอเนี้ยสองปี ไออยู่ข้างล่างสองปีขึ้นไปข้างบนอีกปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยสองปีแล้วแต่นะครับเพราะเนี่ยเราจะมาช้าตรงนี้พอหมดตรงนี้ปุ๊บข้างบนก็ปึ๊บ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 เสร็จ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคงานก่อสร้างในงานชั้นใต้ดิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้ลำดับขั้นตอนอย่างละเอียดเรารู้ว่าตัวแปรไหนเราต้องตรวจสอบเรา mark note จุดๆไว้ให้มันครบนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะ ไปตรวจสอบจุดสำคัญได้ อ่าพอมาในรูปนี้เราก็จะเป็นรูปที่มันเสร็จละ ไอ้ขั้นตอนที่จะถอน sheet pile เนี่ยบ้านข้างเคียงมันมักจะมีปัญหา เพราะว่าตอนเราถอนเนี่ยมันตึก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 ออกมามันมีโพรงน้ำมันจะ drain เข้ามาในหลุมเนี่ย แล้วบ้านข้างๆถ้าเป็นบ้านไม่แข็งแรงเนี่ยเข็มมันสั้นมันก็จะทรุดเข้ามา เวลามันจะมีแบบว่าเวลาถอน sheet pile ออกใช่ไหมครับมันจะเป็นโพรงเนี่ยบางทีเขาโรยทรายเข้าไปเนี่ยบางทีโรยไม่ดีมันก็ น้ำก็จะ drain ดินก็จะเคลื่อนตัวแต่ถ้าจะแพงอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็น bentonite ผสมซีเมนต์เทหยอดลงไป มันก็จะได้แต่ว่าราคาก็กระโดด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็ต้อง ต้องดูแลดีๆว่า มันมีบ้านข้างเคียงเป็นยังไง นะครับตรงนี้ถ้าเรามองว่าบ้านหลังนี้มันจะไม่ไหวหรืออะไรเงี้ยเราก็อาจบางเห็นผู้รับเหมาบางเจ้าเขาจะวางแผนแบบไงรู้ไหมเช่า ขอเช่าตึกเช่าบ้านอะไรเงี้ยเสร็จแล้วมันร้าวไงเขาก็มาซ่อม ไม่ต้องเจอร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย เขาว่ามีเทคนิคของเขาเหมือนกันแต่บางบางที่ไม่รับผิดชอบพอเช่าเสร็จบ้านมันร้าวเขาก็ปล่อยไปอย่างนั้น อันนั้นก็ขาดความรับผิดชอบแล้วก็เป็นเรื่องราวฟ้องร้องกันที่หลังอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราในฐานะ consult เราก็ต้องรู้เหนือรู้ใต้ว่าอ๋อเขาทำอะไรเพื่ออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราต้องดูเราต้องคอย concern ข้างเคียง คราวนี้การหา strut load เราสมมุติว่ามีพารามิเตอร์ตามนี้นะครับ นี่เราจะหา strut load นะครับเราก็คูณตามสูตรคำนวณของเรา นะครับ หาแรงกระทำนะครับ pressure ออกมา ถ้าเป็นดินทรายนะสบายๆ K ศูนย์จุดสาม นะ พี เอ ก็คูณมาง่ายนะครับถ้าเป็นดินเหนียวมันยากหน่อยนึงนะเราต้องอาศัยสูตรแล้วดูหน้าดูหลังหน่อยนึง นะครับได้ประมาณ สิบแปด เค พี เอ นะจาก assumption นี่สมมติเป็นดินทรายนี่มันง่ายเป็นดินเหนียวมันยากหาเอ๊ะมันตรงไหมจริงไม่จริงเนี่ยมันเป็นเรื่องยากจริงๆ แต่ถ้าดินทรายชัวร์นะครับ นะพอได้อันนี้พอเป็นโมเดลนะครับแล้วก็ได้ นะแล้วก็ split นะแยกนะครับ แยกลักษณะ pressure ออกมาว่าเราจะคำนวณจากไหนถึงไหนนะครับอันนี้ก็เหมือนที่พูดตอนแรกแต่เป็นโมเดลให้ดู นะครับว่าคำนวณมาอย่างนี้อย่างนี้ นะแบ่งเป็นสองส่วน นะแบ่งเป็นเลเวล A B C นะครับแล้วตรงนี้ก็มองเป็น เป็นตัว hinge นะครับไม่ใช่ fixed support เป็น hinge นะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเป็นตัวจุด continuous นะครับไม่ใช่ fixed support นะ มองเป็นตัว continuous นะครับเวลาแบ่งเนี่ยเราก็คือแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับสิบแปดกิโลนิวตันต่อเมตรมาเข้า B สิบแปดกิโลนิวตันต่อเมตรตัวนี้มาเข้าตัว C นะครับ นะแล้วก็เอาสองแรงเนี้ยมารวมกัน บี หนึ่ง กับ บี สอง มารวมกันนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้เราก็คำนวณมาเพื่อมามาเข้าตรงนี้ นะครับเราก็มาเลือกตรงนี้วิเคราะห์จากเนี้ยแบบ simple beam นะครับเราก็ดูว่าตรงนี้มันเป็นเท่าไหร่ที่มันจะเข้าตัวนี้ นะฮะเราจับจุดนี้ถึงจุดนี้มาวิเคราะห์เพื่อมาหาแรงเข้า พี เอ อันนี้ก็ไล่ step เหมือนตอนแรกแต่ว่าเป็นตัวอย่างตัวเลขคำนวณให้เห็นนะครับ เราก็ไล่ step พอคำนวณแรงออกมาต่างๆนะครับได้สิบแปดได้ สิบสามจุดห้า นะครับ เราก็จะหา strut load ก็คือถ้ามันต่อเมตรเราก็คูณระยะระหว่าง strut นี้ถึง strut ถัดไป นะอย่างเช่นกรณีนี้เขาคูณห้าเมตรเห็นไหมครับก็คือ strut ตัวนี้ถึง strut ถัดไปมันห่างกันห้าเมตร อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของตัวอย่างการคำนวณทดลองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปเจอ site จริงเราก็ฝึกคำนวณฝึกตรวจสอบแล้วเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราเข้าใจ concept แล้วเราทดลองตรวจสอบตัวเลขอยู่แถวนี้แถวนี้พอเราจำตัวเลขแรกนะครับ site นี้ site ที่สองก็จะเป็น comparing เป็น rational นะครับเพราะว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้อง rational เพราะอะไรครับเวลาเหมือนเวลาเราถอดแบบประมาณราคาบ้านเนี่ยเวลาเราจบใหม่ๆนะครับถอดแบบมาคอนกรีตบ้านหลังหนึ่งคอนกรีตร้อยคิว เราไม่รู้เลยเหนือใต้มันอยู่แถวไหน นะครับถามว่า บ้านหนึ่งร้อยตารางเมตรคอนกรีตกี่คิว เราเคยเช็คไหมครับในฐานะเราเป็น consult อ่าแต่ว่าเราจะต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้เราสามารถทำได้ไงอันนี้ยกตัวอย่าง rational ให้ฟังก็คือว่าพื้นทั่วไปหนากี่เซน บ้านทั่วไป อ่าสิบเซนเอาคานมาเฉลี่ยอีกกี่เซนสมมติอีกห้าเซนสิบห้าเซนเอาเสามาเฉลี่ยอีกกี่เซนอีกห้าเซนเป็นยี่สิบเซนอย่างเงี้ย ฐานรากมาเฉลี่ยนะครับดาดฟ้ามาเฉลี่ยเบ็ดเสร็จประมาณยี่สิบเซนถึงสามสิบเซน ถ้าเป็นเอ่อเป็นคอนโดใช่ไหมครับพื้น foundation ทั่วไปยี่สิบสามเซนเอาเสามาเฉลี่ยอีกห้าเซน อย่างเงี้ยเบ็ดเสร็จก็ประมาณไม่เกินสามสิบเซน อ่าพอเรารู้แล้วว่าคอนกรีตหนาสามสิบเซนพื้นที่ใช้สอยเท่านี้คูณ ศูนย์จุดสาม เข้าไปบอกร้อยตารางเมตรนะคอนโดร้อยตารางเมตรก็เท่าไหร่ ศูนย์จุดสาม คูณก็สามสิบคิวอย่างเงี้ยบ้านทั่วไปสามร้อยตารางเมตรคูณจุดสองห้าอย่างเงี้ย เราก็รู้แล้วคอนกรีตกี่คิวเพราะเนี่ยมันเป็น rational ไม่ใช่ว่าพอแบบประมาณราคาเราไม่รู้เหนือรู้ใต้ว่ามันควรจะกี่คิวเราต้องมี ratio ตรวจสอบเอาเหล็กเท่าไหร่ต่อคอนกรีตไม้แบบเท่าไหร่ต่อคอนกรีตเรารู้จัก ratio อันนี้ก็เหมือนกันพอเราทำงานกับงานใต้ดินปุ๊บเราต้องเก็บสถิตินี้ไว้มันขุดดินเลเวลหนึ่ง สอง สามแบ่งประมาณใกล้เคียงกันเนี่ยตัวเลขมันอยู่แถวไหนหลักร้อยตันหลักพันตันหรือหลักหมื่นตัน เราต้องรู้ถ้าเราไม่รู้แสดงว่าประสบการณ์เราเป็นไง ไม่ได้ถูกเก็บไว้เราก็ไม่ได้ถูกปรุงพอถูกปรุง องค์ความรู้เราก็ไม่มีเราก็เสียจังหวะไปอีกหนึ่ง step อย่างเงี้ยความคล่องเราก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะพัฒนาของเราเนี่ยเราต้องรู้จักคำว่า rational รู้จักเปรียบเทียบรู้จัก compare แล้วเก็บ database เอาไว้ไม่งั้นถามว่าคุณมีประสบการณ์สิบปีคุณมีอะไรต่างกับคนจบใหม่ ถ้าเราตอบไม่ได้ แสดงว่าเราทื่อมากเลยถูกไหมครับเราเราจะต้องแบบว่าอะไรรู้จัก rational เก็บไว้เพราะสิ่งนี้คือความแตกต่าง ระหว่างคนมีประสบการณ์กับคนที่ว่าไม่มีประสบการณ์ถ้าเราไม่เก็บความแตกต่างนี้ไว้เราก็ไม่ได้เก่งเราก็ไม่ได้พัฒนาแล้วเราก็ไปคุมเขาก็ไม่ได้ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เป็นผู้รับเหมาเนี่ยเขาต้องต่อสู้เขาต้องไฟท์เขาต้องยานตัวเลขเขาต้องเขาจะแม่นแต่ถ้าเราแบบจำแบบไปเรื่อยๆแล้วแบบเหนื่อยๆไปนะชีวิตเราไปไม่ถึงฝั่งนะครับอันนี้ต้องฝากเอาไว้เลยนะครับเราต้องมี rational ต้องมีสัดส่วน compare อ่าคราวนี้ เรามาดูในเรื่องของ jet grouting นะครับ ปกติการ jet grouting เนี่ยปัจจุบันนี้ใช้กันเยอะแล้วนะครับเครื่องจักรเวลาทำถนนทำคลองอะไรต่างๆนะครับบางทีถ้ามันจะ fail เขาก็เอาตัวเนี้ยมาผสม นะครับก็คือเป็นการอัดฉีดซีเมนต์เข้าไป คิวหนึ่งเนี่ยใช้ซีเมนต์ประมาณสองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม นะครับ ราคาเนี่ย สมัยก่อนคิวหนึ่งประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเดี๋ยวนี้คิวหนึ่งประมาณ สองพันสองร้อย ดินผสมซีเมนต์เนี่ยคิดเป็นคิวเนี่ยเพราะว่าในหนึ่งคิวเนี่ยเขาผสมซีเมนต์ไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ สองร้อย กิโลกรัม เขาบอกว่าราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย สถิตินี้ถามว่าราคาเราต้องรู้ไหม เราต้องรู้เพราะอะไรเราบวกลบคูณหารเอ๊ะใช้วิธีไหนดีวิธีไหนประหยัด ใช่ไหมเพราะว่าเราอะไรเราเป็น expertise เราไม่ใช่แบบว่า อะไรไม่มีอะไรเลยสักอย่างในหัวเจ้าของงานถามมาเรากดเครื่องเลยปุ๊บปุ๊บต่อไปโชะตัดสินใจได้ปั๊บจบจบไม่ได้ใกล้เคียงก็ ประมาณคร่าวๆเห็นแนวทาง นะครับอันนี้ก็คือหลักการก็คือว่าเขาจะ ปั่นหมุนไปก่อนถ้ามันมีใบพัดกวนมันก็จะกวนปั่นหมุนลงไปก่อน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอตอนมันถอนขึ้นมาเนี่ยอัตราการถอนกับอัตราการ feed ซีเมนต์เนี่ย เขาจะถูกตรวจจับไว้ที่เครื่องมือวัดอยู่ในคนขับ นะอัตราการ feed ซีเมนต์จะสม่ำเสมอแล้วก็จะอยู่ในช่วงอัตราประมาณสองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบกิโลกรัมต่อคิวเนี่ยเขาจะ feed แล้วปั่นหมุนปั่นหมุนปั่นหมุนลงมานะครับทิ้งไว้ก็เจ็ดวันก็ได้ strength ไม่ต้องปล่อยให้มันคอนโซล นะครับมันก็เป็นคอนกรีตมารับแรง อาจจะได้ถึงสิบตันสิบห้าตันต่อตารางเมตรนะครับก็จะได้แข็งขึ้นมานะครับขึ้นอยู่กับว่าเขาจะใส่ซีเมนต์เยอะแค่ไหน นะเป็นดินผสมซีเมนต์ คราวนี้เขาสามารถทำแยกเป็นคอลัมน์คอลัมน์หรือว่าทำยาวเป็นเทือกก็ได้ เอาไว้เป็น protection ตัวตลิ่งริมคลองริมน้ำก็ได้ นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยตัวนี้เราก็ไอไอเสาเข็มที่เป็นเอาเป็น wall pile ใช่ไหมเป็น pile wall ตัวเนี้ยเราปุ๊บทำเข็มตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ห่าง สิบ เซนกลัวน้ำแล้วก็jet grouting ตรงนี้ทำ diameter ก็ได้ สามสิบ เซนก็ทำได้ diameter ห้าสิบ เซนเขาก็ทำได้ เขาก็อัดฉีด pressure แล้วก็กระจายซีเมนต์เข้าไป มันก็จะได้ diameter ตามนั้น คราวนี้สมัยก่อนตอนแรกๆเนี่ยเขาจะมีวิธี pull out test ว่าเอา coring ดูซิว่าเนื้อซีเมนต์มันแข็งจริงหรือเปล่า มันต่อเนื่องตลอดลำต้นไหม แล้วก็ดีไม่ดีก็เอามาทั้งก้อน ดึงมาทั้งก้อนเลย เขาจะฝังเหล็กเข้าไปก่อนจะดึงขึ้นมาได้ ถ้าไม่ฝังเหล็กเขาดึงมามันก็จะขาด นะครับ แล้วก็ทดลอง coring มาเลย แล้วเอาไปทดสอบกดแล้วได้ strength เท่าไหร่ แต่สมัยปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะชัวร์มากนะครับ สมัยก่อนเริ่มใหม่ๆเนี่ยมันก็จะ ต้องทดสอบเยอะ testing เยอะนะครับ แต่ปัจจุบันเริ่มชำนาญแล้วก็การ testing ก็จะ ลดบทบาทน้อยลง แต่ก็ยังต้องควรต้องทำบ้างนะครับ เนี่ยก็กวนๆขึ้นมาต่อเนื่องก็จะสร้างความทึบน้ำได้ นะครับ เพราะฉะนั้นในลำดับขั้นตอนก็คืออันแรกก็เจาะลงไปนะครับจากนั้นก็พ่น high pressure คราวนี้มันมีสองแบบไอตัวพ่นออกมาเนี่ย เออมันมีแบบ dry mixing กับ wet mixing คือเป็นซีเมนต์ผสมน้ำ แล้วพ่นออกมา อย่างนี้เป็นแบบเปียก อีกแบบหนึ่งเป็นแบบแห้งก็คือพ่นซีเมนต์ผงออกมาอย่างเดียว เขามีสองแบบนะครับ ผมเคยไปดูเครื่องจักรที่หนึ่งเขาใช้แบบ dry นะเขาก็ทำมาก็success เหมือนกันนะครับ บางมันขึ้นอยู่กับโน้ตฮาวที่เขาซื้อมาจากต่างประเทศนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่เราก็จะผสมน้ำก่อนแล้วเราก็มาพ่นนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาหมุนไปเรื่อยก็จะเป็นลำขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นว่าบางที่เนี่ยเห็นแบบเครื่องจักรแบบคนลงทุนไม่ค่อยมีเงินทุนอะไรเขาก็ไม่ต้องใหญ่โตอะไรเขาก็มีเครื่องจักรกันละนะครับปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะ เริ่มชัดเจนขึ้น อันนี้ก็เป็นลำดับขั้นตอนนะครับ มีซีเมนต์ผสมตัวมิกเซอร์นะครับนะแล้วก็มา feed นะครับ มาผสมกันมีเครื่องกวน นะครับ แล้วก็มาเข้าปั๊มปั๊มก็อัดฉีดเข้าไป แล้วก็จะมีแอร์ปั๊มลมมาผสม เพื่อให้มันสร้างภาวะการพ่นได้นะครับก็เจ็ตเข้าไป นะครับ นี่คือลำดับเครื่องมือเครื่องจักรไอ้ตรงนี้จะมีหัวอ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ว่า feed เข้าไปเท่าไหร่พ่นเข้าไปเท่าไหร่ pressure เท่าไหร่ นะมันสามารถอัด pressure เข้าไปได้มันก็จะไปได้กว้าง diameter นะครับ เขาจะมี trial อันนี้ก็สภาพหน้าตาของที่ว่าเขาทำไปต่อเนื่องเป็นคอลัมน์คอลัมน์ต่อเนื่องซ้อนกัน ก็สามารถเป็นกำแพงกันดินได้สูงเลยนะครับ ขึ้นอยู่การออกแบบ ตรงนี้ คราวนี้ผมจะโชว์รูปที่ที่บอกไว้